สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยครับมื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขของพ่อแดงครับพ่อแดงผีหัวขาดครับท่านผู้ชมครับ มางวดนี้ครับพ่อแดงก็มั่นใจอีกแล้วครับ ผีหัวขาด ไปเหยียบกองสลากไว้แล้วครับประสันไปนั่งกองสลากไว้แล้ว งวดนี้มั่นใจครับท่านผู้ชมครับ มั่นใจแห้งว่าสันครับ ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องเล่าวความฝันของพ่อแดงสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงพร้อมๆกันครับก่อนสิไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มผ้ารวยในเด้อครับ เด้อไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดี
ครับผม ครับผม
สวัสดี
ค่ะ
ครับผม
ครับพ่อแดงสวัสดี
ครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
อันเว้าสู่ FC ฟังแหน่ครับพ่อแดงไปนั่งเอากับผีหัวขาดบ่ครับ
ครับผม
อุ้ยคือคักแท้
เพิ่นไปเอามาจากกองสลากพู้นเด้อ
ไผไปเอามาแต่กองสลากครับ
ผีหัวขาดนะครับ
ผีหัวขาด
ครับ
ไปเอาเลขมาแต่กองสลาก
ครับ
ป๊าดถูกคือคักแท้
เพิ่นนั่งไว้แล้วเด้อ
นั่งเอาเลย
ครับ
นั่ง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 เลขไว้แล้ว
นั่งเลขไว้เลย
เหยียบไว้แล้ว
ครับ
อุ้ยนี่แหละที่ FC ต้องการครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเบาแอมเราทงน้ำครับ FC รวยรวยๆ ประจำงวด ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2568 กับพ่อแดงฝันแม่น งวดที่ผ่านมา58ครับเนาะพ่อแดง
ครับผม
เอาไปนั่งเอาแนวไหนไปจังไดมาจังไดเว้าสู่รายละเอียด
เพิ่นไป เพิ่นไปเลยครับ ไปนั่งกองสลากเขา
โอ้ไปเอาอยู่กองสลากเลย
ครับ
ครับผม
อันเต็ม ๆ เลยว่าซั้น
ครับ
62
หกสอง
ครับ
อืม
เลขสามตัวนี่732 ครับ
เจ็ดสามสอง
ครับ
บรอซาบอกเลย
บ่ครับ บอกเลย
โอ้ ยบริลาเนาะ
ครับ
นี่มักแนวนี่ละ FC เพิ่นมักแนวนี่ล่ะอุ้ยตรงกันกับเลขเทวดาได้พ่อแดง
แม่นอยู่ครับ
เทวเทวดาหอมมาบอกกับตัวนี้บ่แม่นบ่ครับ
ครับผม
ห่วยคือสิสร้างคือกันแท้เนาะบัด
เลขจั่งว่าคือเข้ากันกับเพิ่นแท้ว่าซั้นดอก
เข้าแก๊บเลย
ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
ครับผม
เพิ่นมา มาแต่กองสลากพู้นเด้อว่าซั้น
อืมพ่อแดงพ่อครับ
มา มาฮอดมื้อคืนวานนี้ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
มาฮอดเจ้าคืนวานนี้ว่าซั้น
ครับพ่อแดงไปนั่งเอามือไหนล่ะ
คืนวานนี้ครับ
ขึ้นบ้านนี่
ครับ
อืมก็ตรงกันเลย
ครับ
ครับ
ก็เพิ่นก็ไปเอามาแต่พู้น
โอ้
แต่กองสลาก
มาแต่กองสลากคุณ
ครับ
อืม
ข้อยไปเหยียบมาคักคักเด้อว่าซั้น
เหยียบเอาเลย
เหยียบเอาเลย
ครับ
เทิงเหยียบเทิงนั่งเพิ่นว่า
อืมทั้งเหยียบทั้งนั่งนั่งเต็งไว้เลย
ครับ
เอาตัวนี้ละ
ครับ
อืม
เพิ่นว่าเอาคักคักโลดบัดงวดนี้ว่าซั้น
คักๆเลย
ครับ
โอ้คักๆตัวตัวไหนฮะ
ให้ ให้จำเอาว่าซั้น
ให้จำเอา
ครับ
ครับ
62 ครับ
หกสอง
ครับ เลขสามตัว732 ครับ
เจ็ดสามสองเนาะ
ครับ
เอ้ยคือจะจะแท้
เพิ่นให้มาเต็มเต็มเลย
อืม
แบบว่าบ่ไปรอช้ากับไผ
อันนี้ไปนั่งเอาอยู่ปราสาทเลยบ่ครับนี่
ครับผม
อื ครับครับ
จั่งว่าเพิ่นอยากเอาผมไปอยู่นำติบัด
ไผสิเอาไปอยู่นำอีก
ผีผูกคอตายนั่นติครับ
ผีผูกคอตายสิเอาไปอยู่นำ
ครับ
ห้วยผีผูกคอตายก็มานำบ่ครับนี่
มาครับ
ครับผม
อันนี้ผีหัวขาดบ่คะ
ผีหัวขาดก็มาที่ผีหัวขาดเป็นผู้บอก
ครับ
อ๋อ
ผีผูกคอตายสิเอาไปอยู่นำแนวใดครับ
เอาแบบอยากให้ผมไปอยู่พู้น
ครับ
แบบว่า เอาแบบเราบ่ได้นั่งคุยกับไผนั่นนะ
อืม
แบบว่าสิเอาให้มิดไปเลย
จะเป็นไปไปอยู่เป็นหมู่
ครับ
อย่าไปเด้ไปอยู่บ่ล่ะพ่อแดงว่าจั่งใดล่ะ
โอ้ เกิดมาให้ไปเถาะว่าซั้นแนวนี้
ครับ อืม
ให้อยู่ดีมีแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับเป็นหยังผมเลยว่าจั่งซี้
ครับ
เอ้า เจ้าคือเว้าแนวนี้เพิ่นว่า
ครับ
ว่า คนตายกับคนบ่ตายมันสิไปอยู่นำกันได้จั่งใดผมเลยว่าจั่งซี้
อืมๆๆๆครับๆๆ
ช่างเจ้าว่า
ครับ
ไปอยู่เรือนเจ้าซะว่าซั้น
ครับ
ให้ผมมาอยู่บ้าน อยู่ดีมีแรงเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เอ้าจำเอาว่าซั้นอันเลขสองตัวนั่นหกสองเด้อเพิ่นว่า
หกสอง
ครับ กับอันเลขสามตัวสามโอ้อันเจ็ดสามครับ
เจ็ด
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ครับ
แบบเดียวกันกับผีหัวขาดเลย
ครับผม
ครับ
ผีผีผูกคอตายก็บอกตรงกัน
เพิ่นก็
ผีผูกคอตายก็บอกตรงกัน
ปู่ก็บอกตรงกันอีก
อ้าวหลวงปู่ก็ไปนำบ่ครับ
ครับ
อืม หลวงปู่เพิ่นก็ว่าจั่งใดครับ
อันเจ้าได้ตัวใดเพิ่นว่า ปู่น่ะ
ครับ
จำเอากับของข้อยกับของเจ้าหาเพิ่นนั่นหกสองเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อันเลขสามตัวเจ็ดสามสองเด้อ
ครับ
ปู่คือกันได้คือ
ฟังเอาคักๆบ่
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลย
ครับ
อุ้ยสั่งแปลกเนาะ
ครับ
อ้าวเพิ่นมาให้โชคคือว่าล่ะครับ FC กดไลค์กดแชร์กับพ่อแดงครับ เป็นจั่งใดผีตายท้องกลมมาหาบ่
บ่เห็นเพิ่นครับ
อืมก็ยังอยู่ตัวเก่า
ครับ
อืม62
ครับ
ผีตายท้องกลมก็บอก62เนาะ
ครับ
ครับผม FC เทวดาเหาะมาบอกไปเอาล็อกกองสลากไว้แล้ว30ล้านก็
ครับผม
62เลข 3ตัวก็732คือเก่า
ครับผม
แต่ว่าหลวงปู่สวงนั่น
ไปไสบ่รอด หลวงปู่สองบอกตัวไหนครับ
หกแปด
68บ่
ค่ะ
แม่นบ่ครับพ่อแดง
แม่นครับ
อืม อันนี้เลขหลวงปู่สอง68ครับที่พ่อแดงเพิ่นฝัน
ค่ะ
เอาก็ถือว่าเป็นเลขบ่หลายหางเนาะ เอา FC แอดมินไผสิถาม
เขียนอยู่บ่คะเลขหลวงปู่สวง
เอาเขียนไว้แล้วอ่ะถือนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคมครับ 1 ตุลาคม พศ 2568 กับพ่อแดงผีหัวขาด ครับให้จ้าจ๊ะเต็งไว้เลยบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
มั่นใจเนาะครับเนาะ
ครับ
มั่นใจคือเก่าล่ะสามตัวก็ถือมาแล้วสามตัวตรงๆพ่อแดงสองตัวก็ตรงๆจ้าจ๊ะครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อแดงครับพ่อแดงผีหัวขาดครับท่านผู้ชม ผีหัวขาดไปเอาเหล็กมาแต่กองฉลากครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับ เลข 2 ตัวครับ 62 ครับ 62 แล้วก็เลข 3 ตัวครับ 732 ครับ 732 ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อแดงด้วยครับเด้อสุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ